วิธีสร้างบิลออนไลน์สำหรับร้านค้าที่ต้องการสร้างออเดอร์แทนลูกค้าเพื่อตัดสต็อก หรือส่งออเดอร์ให้ลูกค้าทำรายการต่อ หากเป็นออเดอร์ที่สร้างแทนลูกค้าเพื่อตัดสต็อก ในขั้นตอนแรกเข้าไปที่หลังร้านและไปที่เมนูสั่งซื้อ จากนั้นคลิกบวกบิลออเดอร์ เลือกสินค้าที่ต้องการ เลือกวิธีการจัดส่ง หากเป็นออเดอร์ที่สั่งซื้อมาจากหน้าร้านออฟไลน์ ซึ่งไม่ได้มีการจัดส่งผ่านขนส่ง สามารถปิดปุ่มจัดส่งได้ค่ะ เลือกข้อมูลที่อยู่ผู้รับ หากเป็นข้อมูลที่อยู่ผู้รับใหม่ สามารถคลิกบวกเพิ่มข้อมูลผู้รับ เลือกวิธีการชำระเงิน กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน จากนั้นกดบันทึก เลือกช่องทางที่มีการสั่งซื้อเข้ามา หากกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว สามารถกดบันทึกได้เลยค่ะ หรือหากเป็นออเดอร์ที่ต้องการสร้างเพื่อส่งให้ลูกค้าทำรายการต่อ สามารถเลือกเฉพาะสินค้าและข้อมูลบางส่วน เช่น เลือกวิธีการจัดส่งสินค้า และข้ามข้อมูลที่อยู่ผู้รับและการเงิน เพื่อให้ลูกค้ากรอกข้อมูลและแจ้งชำระเงินค่ะ จากนั้นกดบันทึกและคัดลอกลิงก์บิลออนไลน์ส่งให้ลูกค้าทำรายการต่อได้เลยนะคะ สำหรับบิลออนไลน์ที่ถูกสร้างเรียบร้อยแล้ว จะแสดงเป็นออเดอร์ที่หน้ารายการสั่งซื้อ โดยสถานะของออเดอร์จะแสดงตามการใส่ข้อมูลในบิลออนไลน์